สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่า จะสามารถรีวิวได้ครบป่ะนะคะ โอเค เรามารีวิวตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรก นี่ค่ะ เป็นขนมที่ฮิต คุณคิดว่าจะเป็นอะไรไม่น่าฮิตละมั้ง ทาดา คินาแบร์เอสพาเพียนะคะ รสแอปเปิ้ลเป็น เป็นรสที่มันมีหนูกินนะคะ หนูกิน กินไม่ได้นะ เพราะหนูกินแล้วห้ามกินต่อ <laughs> พูดเล่น โอเคค่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ ก็อย่างนี้ค่ะ นี่นะ ก็มีลายเลโก้ด้วย ไม่รู้มันโผล่มาจากไหนนะคะ เนี่ยลายเลโก้เนี่ย เลโก้แลนด์ <laughs> คนละอัน คนละอย่าง โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ไปรื้อของกัน โอ เค ต่อไปเป็น อันนี้ก่อนดีกว่า นี่ ขนมญี่ปุ่น เป็นโถส้วมนะคะ อันนี้ได้สีฟ้ามานะ เป็นกล่องสีฟ้า นี่ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู อ๋อ ลืมบอก อันนี้นะคะ ยังไม่กินที ยังไม่แกะนะ เดี๋ยวเรามากิน แล้วเรามาแกะกันตอน เอ่อ ช่วงอื่นแล้วกันนะคะ เวลามีเวลาว่าง ตอนนี้มีเวลาไม่พอละ เดี๋ยวเริ่มไปอาทิตย์ของอาทิตย์หน้าแล้วกันนะ วันแข่งกีฬาสี เอ้ย วันศุกร์ดีกว่า อันนั้นพอถ่ายได้ โอเค อุ้ยโทษที โอเค เรามาแกะเลยดีกว่า ค่ะ อุ้ย โถส้วมน่ารักอ่ะ นี่ เปิดปิดได้ชอบ นี่ นี่นะ เดี๋ยวไปละ นี่นะคะ เป็น เออ อันนี้เราเป็นคนติดพลาสเตอร์ไว้นะคะเนี่ย อย่างเงี้ยบอกให้ดูแล้วกัน อ่ะ เนี่ย มันยังติดไม่หมดนะ แต่เราขี้เกียจเอาออกมาให้ดูแล้ว นี่ก็เป็นรสอะไรไม่รู้อะ รสนมเปรี้ยวหรือเปล่าร สนมเปรี้ยว กินแล้วมันจะเปรี้ยวๆนะ แต่ไม่ท้องเสียนะ ไม่ท้องเสียหรอก เพราะว่าถ้าท้องเสียเนี่ย ป่านนี้คงไปได้ทั้งเมืองแล้วล่ะ เนี่ย มันไม่ท้องเสียหรอก เนี่ย สีเขียว ไม่ท้องเสีย เนี่ย จะเป็นรสแบบนี้ แล้วก็เปิดน้ำเข้ามาใส่ หรือทุกคนรู้หมดแล้วก็ไม่ต้องบอกกว่า <laughs> เดี๋ยวคนถาม เอ๊ะ จะบอกทำไมคะ รู้แล้ว เดี๋ยวขอเก็บก่อน เรามาดูตัวใหม่กัน ค่ะ ตัวใหม่ที่นี้ หาซื้อได้ตามเซ็นทรัลก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันมีเดี๋ยวเอาให้ดูนะ มันมีหลายสีอ่ะ เก็บก่อน มันมีหลายสีนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเจอหรือเปล่า ซุปเปอร์ครีม นี่ หาดีๆ เจอเยอรมนีฟอร์มูล่า มูล่า หรืออะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ บอกบอกกัน ส่งคลิปบอกมา โอเค เรามาแกะดูข้างในดีกว่า อืมเธอเห็นนั่นไหม โอ้ช่างเป็นอะไรที่แปลกประหลาด ก็เหมือนเป็นสลามไงไม่รู้ เหมือนสลามเรียกสลามแล้วกัน เหมือนเป็นสลามเลยค่ะ สลามซุปเปอร์กรีน อันนี้ไม่มีสารโบแรกนะ เราไปทดสอบมาแล้วไม่มีหรอก แต่ไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยมากแค่ไหนนะคะ จะจิ้มให้ดู ก็ไม่ติดด้วยนะ ไม่ติด ไม่ติดผ้าห่ม ไม่ติดหมอน ไม่ติดอะไรเลย เห็นไหม ตอนนี้ก็ทดลองทำอยู่ เสียงดังไหมคะเนี่ย ยื ยาวมากกัน โอเค อันนี้เนาะ โอเค เรามารีวิวตัวต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวนะ ปิดซิปก่อน ตัวนี้นะคะ ถ้าจะเห็นให้มารีวิว พวกคีย์บอร์ด ทำความสะอาดคีย์บอร์ดเนาะ อืม น่าใช่อ่ะ ดูมาตัวตัวอื่น <laughs> ดูตัวอื่นดีกว่าค่ะ ตัวนี้ ไม่น่าค่อยฮิตกันแล้วเนาะ นี่ เป็นกล่องขนม ช็อกโกแลตดับเบิลดัก กิน กินพวกช็อกโกแลตไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูดีกว่า โอเค ไม่ ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์แล้วรู้ตั้งแต่ตอนแรก เล่น เล่นทุกครั้งเลย เอาไม่เหลือจะออกมา เอามาสี่ มีทั้งหมดสามอัน แกะอันแรกกันก่อน อันแรกก็จะเป็นพวก ถ้ามีเสียงหมาหรือเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ โอเค พอดีว่าไม่ค่อยได้เสียงดังอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ต้องเสียงดังแล้วล่ะ โอเค นี่จะเป็นลูกของโดนัลด์ดักนะคะ เป็นตัวสีแดง นะคะ อยากจะเอา <laughs> อยากอยากจะไปตะโกนเรียกแล้วเอาไม้ตีดี ทำไม่ได้หรอก ทำแล้วไม่ค่อยเชื่อฟัง ไม่อยากเลี้ยงเลย มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเอามาพึ่งตัวเองได้นะคะ อ่ะ เตือนไว้ข้อแรกเลย ใครบ้านใครที่เลี้ยงหมานะ นี่บ้านเราไม่เลี้ยงหมานะ เกลียดหมาที่สุด ถ้าบ้านใครเลี้ยงหมา ถ้าคุณอยากตี คุณตีได้ เพราะมันเป็นของคุณ แต่คุณอย่าลืมกรรมมันจะตามทันนะคะ โอเค ตัวแรก แบมันออกมา ภาษาอะไร โทษทีกล้องเราไม่ซูมนะคะ จาก จากผู้ผลิตไซน่า <laughs> ใช่ไหม ไซน่าหรือเปล่า ใช่ใช่ กล่องมันเป็นอย่างนี้ ไซน่า โอเค ต่อไป เราก็มาเก็บก่อน ก็จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปนะ เรามาดูแบบ ลูกของโดนัลด์ดักอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่เป็นลูกตัวสีเขียวนะ โทษทีเมื่อกี้ลืมเอาตัวให้ดูอ่ะ นี่ เมื่อกี้สีแดงอยู่ข้างหน้านะ นี่ ตัวนี้ ดู อยากได้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวสีชมพูเนี่ย ชื่ออะไรนะ โดนัลด์ดักหรอ ไม่ใช่ จำไม่ได้แล้วเป็นแฟนกับตัวเนี้ย น่ารักนะ ตัวสีเขียว ต่อไป ยังไม่ ตัวนี้เป็นตัวสีแดงตะดาผมชื่ออัมเบอร์เกอร์ นะคะ ไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้ โอเค อ๋อ โดนัลด์ดักไง เอาสับหัว นี่นะคะ นี่ตัวนี้ โดนัลด์ดักใกล้ๆ โดนัลด์ดักดัก โดนัลด์ดัก อ๋อ ใช่ ถูกแล้ว <laughs> นี่นะ เป็นตัวอย่างนี้ จ้า โอเค เดี๋ยวเราเก็บก่อน <laughs> ไม่ อ้าย ตายยุ่งเลย เนี่ยนะ แต่ว่ามันยังมีอีกเยอะเลย มันมีอยู่หลายอันเลย เก็บยากจังเลย ไม่น่าออกมาถ่ายเลย แต่ว่าไม่มีอะไรทำไง มีอยู่แหละ แต่ว่าลืมบอก อ้าย ขอโทษ ไม่ตั้งใจ ขอโทษ ขอโทษ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน อึ๊บ อันต่อไป เป็นไข่เหมือนกัน ไข่ของดิสนีย์ โอ้ มาเจ้า มีเอลซ่า มีบิ๊กฮีโร่ มีสติ๊ก มีเอ่อ นางแม่มดที่อยู่ใน นางเงือกน้อยนะคะเนี่ย ทะดา มีอยู่สิบสามแบบด้วยกันนะคะ เนี่ยเป็นพวก ใครเคยเล่นเกมพวกนี้บ้างอะไอ ตุ๊สตุ๊สตำตุ๊สอะไรไม่รู้ ไม่เคยเป็นอะที่มันเป็นตัวจุดๆแล้วเรามาเล่นกดกันตัวอ้ายตายตาย นี่มันมาเล่นกดกดกันน่ะ จำไม่ได้ละ ถ้าเหอะถ้าใครไม่รู้ก็ไปโหลดเกม นะคะ T S U M T S U M เหมือนกัน เฮดิสนีย์ตุ๊ตำตำ โอเคนี่ก็จะมีเอลซ่าบิ๊กฮีโร่พระเอกของเรื่องนะ ไม่เคยไปดูหรอก <laughs> เอลซ่าเคยดู เอ่อซินเดอเรลล่าเคยดูสติ๊ก สติ๊กเคยดู เนี่ยแม่มดใจร้าย ถ้าใครรู้บอกด้วยนะ ส่วนสุดท้ายเป็นมิกกี้เมาส์ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เป็นแบบว่า ยังไงดี โอเค เรามา แกะเลย <laughs> งั้นแกะมันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย กว่าจะแกะได้ นี่คือบิ๊กฮีโร่ ผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีฮ่า วู้ฮู้ฮู้นี่กล่องอะไรเนี่ยสวัสดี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 หยิบ สวัสดีครับแปะ โทษที โอเค กล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่มันก็จะมีมาบอกแบบนี้ โอ้ย มีบอกอย่างนี้นะคะ ประกอบทำยังไง ได้ตัวที่อะไร เอ้ยอย่าเพิ่งขอโทษที ตัวที่ห้าสาม สี่สิบห้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่ สี่สิบหก อ้าวสี่สิบหกหาย สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด อันนี้เป็นปริศนา โอเค เรามาดูกันดีกว่า คลิป ไม่ซูมอ่ะซูมไม่ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ต้องเวลาจะหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ Big Hero แล้วจบไปด้วยกันเลย หมดแล้ว นะหมดแล้ว เอาต่อผิดอีก นี่ นี่ ได้แล้ว นะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่อง มันจะเป็น Big Hero แบบนี้นะ ประกอบก็ประกอบง่ายนะ แต่ว่า <laughs> ตอนแรกนี่งงมากเลย เอ๊ะ ประกอบยังไงนะ เดี๋ยววันหลังถ้าเราซื้อมาอีกกล่อง เดี๋ยวเราจะมารีวิวการแกะแล้วก็การต่อนะคะ แต่ไม่รู้จะได้รูปซ้ำกันหรือเปล่านะ โอเค นี่นะก็จะเป็นของทั้งหมดเลย นี่ เซเซ ขนมโถส้วมทำไมกดหัว ขนมโถส้วม ขนมกระดาษ ซุปเปอร์ครีม ขนมไข่ปริศนา ขนมไข่ปริศนา หรือขนมช็อกโกแลต ไข่นั่นเองค่ะ เน้นของดิสนีย์หมดเลยนะ เจอกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย